โอ้
โอ้ยบาดนี้แห้งกันน้ำ
<laughs> ก็หาไอ้ตัวนี้ก็ได้เข้ามาเลย วิ ค่อนข้างร้ายได้มั้งนี่คุณ นี่มากินข้าวป่ากับ น้องสองคนนะ สบายดีกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและสวัสดี FC เบิร์ดทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแหลมแคมบ้านคือเก่าทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนออกมาหาอยู่หากินนั่นแหละ คือเก่าตามเคยทุกคน เฮาเป็นคนมักหาอยู่หากินนะ ก็เลยออกมาหาอยู่หากินมาสองคนกับน้อง กับน้องไทเกอร์นะ ส่วนผมมาหาอยู่หากินมากินข้าวปลากันแมน ลมแห้งขนาดมันนี่อู้ๆเลยลมนะ พุ่น โอ้ลมก็ได้ ลึก ลมแห้ง มาหาปอนเม็ดเอียนทุกคนเลย มันนี่ก็ได้ มาหาปอนเม็ดเอียนหาของอยู่ของกิน ไปอยู่ไปกินอะไรทุกคนตามสายน้ำเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันว่าสิ ได้อยู่บ่มันนี่ก็ได้มาใกล้อยู่มันนี่ก็ได้ หลายกิโลอยู่ขี่รถมา จะได้เกอร์ กัดแล้ว ปอนกัดแล้วบ่ ตอนนั้นเห็นหูหนึ่งนะปอนไป เดี๋ยวรอเบิ่งหูเอียนแทนนี้ทุกคนสิมีหูใหญ่โตใหญ่อยู่บ่ พอหูหนึ่งทุกคน อยู่ในแจ้นะดื่มใหม่เดี๋ยว ปอนไปไว้ ลมแห้งอะไรมันนี่ อ้าว <laughs> ออกมาทำ ซบสว่างมันที่บ่ซบใส่ปลายเบ็ด ซบสว่างมันนะ อันนี้ แง่ป้าไว้ทุกคน ขอโหหนึ่งทุกคนนะพื้นไม้นี่ นะสิแง่เข้าไป โอ้ยรุดเลยได้ แง่ป้าไว้นี่นะ อันนี้เป็นจังได ข้าใหม่บรุษเกี่ยวบรุษติ ยังสูในมืออยู่หรอปะ
อืม ดึงกันเจอ
ยัดเสือกันแหนก ยัดสองเลย มี FC คอมเมนต์ว่าให้เอาเล็กแหลมกับเสียมฮะ
แห้งวะ หอย หอย
หอย มาเมื่อนี้ก็บ่ได้เอามาเลยเสียมก็ได้ เผื่อมันเอายากคุดนะ FC คอมเมนต์บอกแต่ว่าเมื่อนี้ก็มาแบบบ่ได้
ก็จริงๆหอย
เอามาอีกเสียมก็ได้ เล็กแหลมก็บ่ได้เฮ็ดซ้ำ ตัวใหญ่บ่หรือ ตัวน้อย
ยังไงเติบ
แห้งบ่ แห้ง ควัดออกมาเลย ไอ้
เพราะเขาดินแข็งอะไรวะ
เขาปอนป้าใบมาได้นี่ แน่มาทางล่างพวัดตึ้งเลยท่านนี่ ใครแต่สองคนนะซอยกัน โอ้ดินแหน่นะทางพื้นเนาะ ค่อยๆได้ค่อยๆดึงอย่างเงี้ย ฮะจะได้กระทาเบิ่ง ว่าตัวใหญ่ตัวน้อยทำได้เดี๋ยวหาวิธีเอาก่อนทุกคนมันแน่น <laughs> ดินแน่นแค่ว่าตัวใหญ่ก็ว่ามันแข็งๆโอ้ย
ได้หาดอีกแล้วไหวอ่ะ
มันถึงทำมันเกี่ยว มันเครือใหม่ไว้เอ้าหน่อยก็เอาถ้ามันถือละ พอได้กิน อาหารเที่ยงห้าวันนี้
อะไรแกะอะไรแกะ
แต้มแรกมาแล้วปุ่นตัวนั้นก็ดึงลงแล้วตัวนั้นก็ได้หาใส่ปลาใบดึงลงทางนั้นก็ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน นั่น ทีมงานได้มาเพิ่มแล้วทุกคนหากำลังสิปอนเอียนในเงาไม้ ได้มาสองโตแล้วเอ้ามัน หากับสีแย่นี่ห้วย นี่ มีกองไม้นี่นะครับ ห้วยห้วยบางใหญ่เลย มันสิต้องแย่เบิ่ง ว่ามันยังอยู่บ่ พุ่นป้าว่าอยู่เทิงบ่ได้ก็ได้ สองโตแล้วทุกคน นี่เลยต้นงามๆใส่งามๆ เดี๋ยวเก็บไปก่อน จะน่าจะขึ้นไปให้ดูกินกันหน่อย ได้พอเฮ็ด กินก่อน แง่เบ็ดแล้วนะแง่เบ็ดแล้วจังไปเฮ็ดกิน นะครับ รอยามน้ำผู้เฮ็ดกินก็เฮ็ดกินน้ำนะ เสือกนี่ ต้องไปตัดแล้วตัวนี้ โอ้เอียนแม่ไข่เลยตัวนี้ คือคักละสามโต้ละ รอยามกลับบัดนี้ทุกคนกี่ใส่แล้วเอาเดี๋ยวสองโต้สามโต้นะ ก็รอยามกลับบัดนี้พอใส่ได้หลายหลังแล้วยามมันหลุดตัวนั้นก็ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันค่ากลับรอยามกลับที่ได้โต้ได้เพิ่มนะ แถวนี้ก็น้ำเริ่มบกแน่ละ นะ ได้ป้าป้าน่ะ
บ่มันงมหอยนี่
ได้ คือว่าเห็นตึกแฮ
บ่
ยังพักได้ใช่ไหม อยู่บ้านผมบอกเลยว่า
พักอยู่สวน
มาตัดไม้วิกนะบ่ เขาให้นะได้นะ
ขอให้ตัวหนึ่งแสนหนึ่ง
ต้นละแสน
แม่น
พอได้ใช้ได้จ่ายเนาะ คิดว่าได้ป้าซะดอกเห็นตึกแห่ เก็บหอยเนาะ เรากลับมากินอีกกับพ่อสบาดเขามา อาบน้ำตึกแห่แล้วก็งุ้มหอยทุกคน เดี๋ยวเราเลาะเบิ่งเบ็ดเลาะแหย่เบ็ดปลาไหวแล้วก็ขึ้นไปเฮ็ดอยู่กินนะ เดี๋ยวเลาะเบิ่งตามแหย่ตามมันนี่มัน ตามเลาะมันนี่ แหย่ลงไปกินนี่ทุกคน เอา หยัดในมือเลย ตึงแล้วตึงแล้วเกลือตึงแล้วตึงแล้วตึงแล้ว
ไป
ขึ้นแล้วพ่อกาว
กินแล้ว
เห็นว่า
บ่คืนแกะมัน
รุด
บ่คืนมันจะจำเลยดิจากเนี่ยสิเห็นนะ
พอปอนลงกินนี่เฮ็ดตึกจักตึกจักมันขึ้นมาคาบเอาเลยทุกคน มองว่าตัวใหญ่หรือตัวน้อย
มันเตือนมือนี่
ระวังระวังเสียวอย่ามันเสียวอย่ามันบ่ทันกลืนนะ สู้อยู่แม่นบ่ ฮะ คันยังสูมือขึ้นมาเรื่อยๆคือว่า มีเปอร์เซ็นต์สูงอยู่ที่สิ ได้ที่สิบ่หลุด ฝอมันจุดเจียจุดเจนนะที่มีหลายโตอยู่ในนี่มันเป็นต้มเป็นสนมนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งขึ้นมาจะมาว่าตัวใหญ่ตัวน้อยนะเดี๋ยว ใช้วิธีเอาก่อน ทุกคนเลย
สายมันสั่น
สายสั่นเอาเนาะเอาอย่ามัน
มันก็ยังมีปื้น
เดี๋ยวแย่ป้าไปอีก รุดนั่นน่ะ สิบ่เจ็บปากที่มันบ่ได้ดังกึกกึกกึกกัก มันขาดซื่อๆเนาะ ฮะเดี๋ยวแย่
เพราะว่ามันกลืน
ฮะ
มันกัด
มันกัดซื่อๆเดี๋ยว
เพราะว่ามันถือปากมันถือมินมัน คันบ่ถือมันอ้ามันหลุดแล้ว
ฮะ
เวลาเราทกคือมันก็สูมือมันแห้ง
แย่ป้าไปอีกแล้วเดี๋ยวมันกลับมากินอีก มาขึ้นมาเลยทุกคนโตบักใหญ่เลยงามๆอ๋อโตนี่อยู่ในนี่พากันนางคิดว่าตัวน้อยมันแห่ไปแห่มาว่ะตั้งแต่ตัวใหญ่ โอ้เหยื่อเอาไว้เด้อเขียดนะ ปวดตัวใหญ่เดี๋ยวใส่ถุงใหญ่ทุกคนเดี๋ยวเอามัดเบ็ดเพิ่มก่อน กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว เนี่ยหนึ่งมือลงไปแล้ว ดึงสายลงลุยๆเลยวันนี้ เฮ็ด ก็
อยู่งามด้วย
ดึงสายลงลุยๆเลยวันนี้ เซ็ต เซ็ต ดึงลงลุยๆแล้วทุกคน ซึ่งเลย เลย สายสื่อใส่ไปจนสีสุดเลย โอ้
เห็นบ่ล่ะ
น่าจะเป็นหูแก้วนะเจ้าตัวนี้ น่าจะเป็นหูแก้วนะตัวนี้ จะไหนจากทกเอานะ มึงก่อน เอ้า ว้าขาด กู สายมันพลอยแล้วจัก โอ้ยแม่ดิสายพลอยแล้ว นี่ดิ
บ่ยันถือบอลมันปุยแต่ว่าเหนียวอยู่
เอ็นขาดเลย
เหนียวตอนมันจะถือบอลมันอันปุยว่านั่น
จะว่ามันจะกินอยู่วัดแหน่ป่ะไหวเนี่ย
ไก่สิขาด มันกินแล้วเบ็ดขาปาก
เนาะ เสียดายเลยทุกคนตัวที่มันหับปล่อยไปแล้วมันขาดไปในมือเลยนะ ขาดสายพีอียังขาดน่าสิถึกบอลมันปุ้ย บอลมันพลอยทุกคน เดี๋ยวขึ้นไปเห็ดกินก่อนทุกคนมานี่ อ๋อเริ่มบ่ายแล้ว หิวข้าวแล้วบัดนี้เดี๋ยวขึ้นไปเห็ดกินก่อน เดี๋ยวให้หมอไทเกอร์เลาะเบิ่งฮูมันถานะหลังจากกินข้าวแล้วเขาสิไปเลาะแย่อีกเมื่อไปกินเฮือน เมื่อไปกินอยู่เฮือนเพื่อ จะกินผัดกินอ่อมอยู่เฮือนนะแต่ว่าเขามาป่าก็ต้องกินก่อนกินข้าวหิวข้าวเลยเดี๋ยวขึ้นไปเห็ดกินก่อน ดังไฟก็ล่มทุกคนเลย ล่มอู้ๆเลยดังไฟก็ได้เห็ดกินก็ สิยากในจักหน่อยแหละมันล่มหลาย ไฟเขาเริ่มลุกแล้วเดี๋ยวเอาเอียนมา คั่วเห็ดกินนะ อุปกรณ์เครื่องแต่งกินเขา มารอบนี้ถือหมอมานำ เพราะว่าไปแต่ละรอบลืมตลอด ถือแต่หมอแต่ลืมฟ้าบัดนี้เอ้าได้หมอลืมฟ้าบัดนี้ เครื่องปรุงเขาเคยที่ครบอยู่ดอก เดี๋ยวเขาสิเฮ็ดต้มส้มต้มเป็ดปลาไหลนั่นแหละทุกคน นี่เอียนเขา ที่ได้เรือ เดี๋ยวเลือกเอาโตสิไปเฮ็ดกินนะ เฮ็ดกินกะ นี่แหละทุกคน มีเฮือนชาวบ้านแค่นี้ ก็เลยพอดีเลยพอดีงามเลย มาครัวในเฮือเขาเคียงเขาก็ใส่เฮือเขาเลยเคียงก็ได้ เดี๋ยวเขาสิ แล้วเอาขี้มันออก ที่เห็นครับคือเก่านะทุกคน นี่หมากเวทกับหมากเวทใหญ่เนาะ หมากเวทนี่เก็บไปไว้ใช้ อีกรอบหนึ่งได้ ไม่มีปัญหา ประหยัดงบก็แมน บางทีนี่ทิมเลยก็มีหมากเบ็ดนะ ที่ ได้มานะ มันอยู่ในโตเอียนนี่ทิมเลยบางเถื่อก็ได้ รอบนี้เก็บซ้ำ ทีมงานว่ากินตัวน้อย กินทางกระดูก ตัวใหญ่เอาไว้เมื่อกินเฮือนตัวใหญ่ ไว้เมื่อ กินกับครอบครัวอยู่เฮือนทีมงาน เลยจัดตัวน้อย นี่หัวสีไข่หัวขา ใส่ลงไปขาแต่หมอฟดเอาเหยียดลงมาเลยทุกคน หมดได้ทีแล้วเดี๋ยวเอาเหยียดลงมาเลยทุกคนโอ้ลมแห้งขนาด โอ้ ลมก็แห้งลมก็แห้ง วันนี้มากินข้าวปลากับ น้องสองคนนะ หัวไทเกอร์หัวต้นลา บัวหัวไปทางใด ก็เลยชวน ไทเกอร์มา เครื่องปรุงเฮาทุกคน ปวดโดนเติบเลยใส่เครื่องปรุงลงไป คือสิสุกเลยแหละใส่เครื่องปรุงลงไป หมักนาวลงบัด หมักพริกหมักนาวลง แล้วก็ซีมได้บัดนี้ทุกคนเอ้ย จางหรือเค็มกันถ้าเบิ่งน้ำกัน ซีมเบิ่งโหรสแหละเค็มหรือจาง คนสองคนกินเอียนสามโตมัน โอ้พอดีแซ่บเลย ปรุงทีเดียวจบเอา แล้วเดี๋ยวเอิ้นทีมงานก่อนทีมงานไปเลาะ ยามเบ็ดถ่าเฮาเฮ็ดกินถ่านะเพื่อได้เพิ่ม ทีมงานกำลังย่างมา มาเด้อมาเด้อมาเด้อสุกแล้วเด้อ กำลังย่างมาแล้ว เอาเดี๋ยวเฮาเคลียร์บนอยู่บน กินก่อน เรียบร้อยทุกคน เอาไปเลย โอ้แซ่บๆเลยมื้อนี้ กินข้าวอยู่ป่า มาทุกคนนี่ เอาไปเลยได้กินคาหม้อเลยบ่ได้ถือถ้วยมา ถือหม้อก็บ่ได้เอาถ้วย เนี่ยแจ่วเฮาก็ใส่ถุงเอา นี่ทีมงานมาแล้วจังได๋ไปเลาะทางหน้า พอหูเอียนหลายอยู่บ่
หลาย
หลายอยู่แม่นบ่ จะได้กินข้าวแล้วจังไปจัดการมัน ในคำแรก คักอยู่บ่ สมๆแม่นบ่คักพอดีเลยนะเดี๋ยวกินข้าวกันทุกคน แต่ว่ามือก็สิเหนียวๆจักหน่อยเด้เพราะว่าเราจับดินจับหยังนะ แจ่ว ยำทั้งกระดูกเลยตัวมันอ่อน กินเต็มที่มัน3โตกิน2คน ตัวแดงจึงครึ่ง เขตนี้ แนมหาผักบ่เห็นเลยผักกาด บางจุดนี่มีผักกาดพอได้กินกับแจ่ว คักขนาด เผ็ดคักแค่ว่ามันเผ็ด เบิ่งหมกเผ็ดนะครับ บ่มีเผ็ดป่นก็เลยมาซื้อเอาอยู่ครับ กระดูกมันอ่อนข้างนอกตัวน้อย
กินทางกันอยู่เลย
ตอนนี้กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ไปรอ แง่หูเอียนไปลุย หาล่าเอียนนำกันทุกคน นะ ถ้าเบิ่งผลงานนำกันวันนี้ว่าสิได้จักโลสิได้แบ่งกันเท่าใดมื้อนี้ พอได้ไปอยู่ไป กิน มื้ออื่นหรือว่ามื้อแลง เดี๋ยวไปลุยนำกันทุกคน ตอนนี้ก็เลาะใส่ทุกคน หลังจากกินข้าวแล้วนะเลาะใส่ ตามแคมน้ำแหละเลาะหาโฮมัน ใส่เบ็ดก็ ใส่ไปแล้ว7หมากนะเหลืออยู่3หมาก เดี๋ยวเลาะเบิ่งแถวนี้ ว่ามีโตกินนำอยู่บ่ ค่อยๆเห็นยุ่ยๆขึ้นมาแล้วแหละ ยังสูมืออยู่แม่นบ่ ค่อยๆ จกหลัดเลยวะ ดินมันดินแน่นครับ
โตบ่ใหญ่ดอกอิหยัง แต่ดินมันเนี่ย
ขึ้นยากเนาะ
เบิ่งหัว
ฮะ
เบิ่งหัวเบิ่งหัว
โอ้ <laughs>
เหนื่อยจักหน่อย
ตัวเหลืองๆเนาะ เหลืองคักอีหลีเนี่ย มันโตบ่ใหญ่มันเกาะหิมปากมัน มัน
มันจะโตซ้ำนี่นะจังกินเบ็ดใหญ่บ่ได้
มิด <laughs> แล้วมีตัวน้อยทีนี้มันกินบ่ได้เนาะ ตัวน้อย หลอกกลับมาทุกคนได้เอียนฟองโต ตัวหน่อยตัวใหญ่ตัวนี้ตัวน้อยนะเดี๋ยวเอาถุงก่อนเพราะว่าถุงจะเคสไว้ในนี่ ขอนใหม่นะเจ้าเข้าหลักเอาไปแล้วจัก ไหน ยังสูมืออยู่นะ
ตัวใหญ่
หูใหญ่เติบบ่ ขึ้นมาอยู่บ่ล่ะ ค่อยค่อยค่อยจังหวะเอาเป็นจังหวะ งามตัวงาม อัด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 ขึ้นมาเลย วิ่
ได้อยู่ใช่ไหม
ฟ้า ใส่งามๆเลยตัว ได้คูแล้วได้คูแล้ว2-3ตัวเลยเนาะ เดี๋ยวเก็บก่อน โอ้ย นี่ได้เพิ่มเลย ทีมงานเลาะยามก่อนนะครับเลาะอย่างตำลังเขาเก็บตำลัง ฮะเพิ่มไปเรื่อยๆมันมานมานี่ อย่าให้รุดได้ <laughs> คือสิอยู่ เสียงควบๆจนพรว่าหรือไก่ป่าวะ โอ้
ก็อีช่างอีเด้บัดนี้
<laughs> กอโต
ก็ แห้งกันนักบัดนี้
แห้งคักกว่านี่ บกินหรอดึงลงไปดึงลงไปหลายเถื่อหลายที่
จับดวกเลยบัดนี้เห็นว่าไหล ก็
เกาะโตเลยแบบนี้เอ้า มันน้อยๆนี่ หลังที่ซองกันอยู่พูนโอ้ใส่งามๆเลย พี่เอาเนาะสองรอบแล้วบ่ได้นี่ฮะ เอาเทียงกันเลยตัวหน่อยกับตัวใหญ่ เดี๋ยวปลดเพิ่มไปเรื่อยๆประมาณโลป้ายเลยทุกคน ตัวเจอทำปลาไหลมานี่บุกทำปลาไหลเลย ใส่งามๆ เอาดีๆเอาดีๆโอ้ใส่งามๆใส่งามๆนี่ได้เพิ่มมาเรื่อยๆ <laughs> โอ้ มันมานเลยมันนี่ ไหน โอ้โหฟอร์ดจะจอดไปทางผมฟอร์ด โอ้
โอ้ยบาดนี้กันนั่น
<laughs> ก็หางไอ้ตัวนี้ก็ได้ <laughs> ก็หางก็โต้หลายโต้เลยทุกคนเลย มันดึงลงไปมันบุกิน
ตายเร็วเนี่ยนี่
ตอนนี้ กูเบ็ดเบิดแล้วทุกคนเรายามเบ็ดเบิดละ มันๆอยู่ พอได้อยู่ได้กินพอได้ไปปั่นกันโพลาโลนะทุกคน มันๆมันนี้มีไส้ใหญ่ๆงามๆอยู่ มันนี้มาบุก ทำปลาไหลมันนี้โอ้คักกะลิเดี๋ยวเบิ่งผลงานนำกันทุกคนได้หลายตัวใหญ่เลย มีตัวใหญ่ๆไส้ใหญ่ๆงามๆ มีตัวบักใหญ่เป่งๆเลย ตัวน้อยก็มีอยู่ 2-3 ตัวแต่ว่าตัวใหญ่นี่ค่อนข้างหลายได้มันนี่คุณ บักใหญ่เลย เดี๋ยวเฮาสิเดินทางกลับมือเฮือนมาเลยทุกคน กลับมือเฮือนกับเมื่อแบ่งเมื่อปั้นกันนะพอได้อยู่ได้กิน เดี๋ยวไปพอกันอยู่เฮือนพอละไปปั้นกันว่าสิได้จักโตพอได้จักโตนะ งามๆเลยเดี๋ยวปั้นกันก่อน ตอนนี้ปั้นกันแล้วก็ได้คนละ6โตทุกคนพอได้ออมได้แกงอยู่เอาเดี๋ยวไปพอกันอยู่เพื่อนพอแล้ว อ่ะเห็นกันฮะ แต่ละมื้อก็แต่แจ่วกินหมกม่วงบนเห็นเลยนะ โอ้ย ฮะ แยงนี่แหละ เฮ็ดกินเลย ได้มาเฮาเทื่อแล้วจังสิถามว่าเฮ็ดแนวใดบัดนี้ ของกินก็เฮ็ดกินเลย
อยากกินผัด
กินผัด นี่ได้ฮะ อยากกินผัดว่านี่ก็ได้หรืออยากกินต้ม ฮะ
แม่เขาว่าแม่เขาสิเฮ็ดข้าวผัด
ว่า เฮ้ย เดือดทองน่ะน้อยนี่นะ <laughs> เดือดทองน่ะน้อยนี่เฮ้ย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  มาเอาเดือดเรียบร้อยทุกคนเลยแต่ในการคลิปนี้วิดีโอนี่ก็สิประมาณนี้นะออกหาอยู่หากิน ของที่ได้มากอะคือว่าโอเคอยู่ได้หลายโตเติบมีโตใหญ่ๆ คลิปนี้วิดีโอนี่ก็จะได้ปิดไว้อยู่สนิทก่อน จะในการถารุ่นติดตามมึงในคลิปหน้าว่าสิพาไปหาอยู่หากินหรือว่าพาไปแบบใดกะถ้าติดตามมึงคลิปหน้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย